มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสาม จะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ผมให้หัวข้อว่าคำอุปมาเรื่องหญิงสาวพรหมจารีสิบคน นะครับแต่จริงๆเราจะพูดถึงห้าคนห้าคนที่มีปัญญานะครับเราจะไม่พูดห้าคนที่ไม่มีปัญญาเนี่ยนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ห้านะครับบอกว่าเมื่อถึงวันนั้นแผ่นดินสวรรค์จะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารีสิบคนถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าวเป็นคนโง่ห้าคนเป็นคนมีปัญญาห้าคนฝ่ายคนโง่นั้นเอาตะเกียงของตนไปแต่หาน้ำมันไปด้วยไม่คนที่มีปัญญาได้เอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตนด้วยเมื่อเจ้าบ่าวยังช้าอยู่พวกเขาก็ง่วงและหลับไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีเสียงบอกว่าเจ้าบ่าวมาแล้วและเมื่อเจ้าบ่าวมาแล้วคนโง่ก็บอกว่าขอแบ่งน้ำมันให้กับฉันด้วยนะครับคนมีปัญญาบอกว่าน่ากลัวน้ำมันจะไม่พอสำหรับเราทั้งสองคนไปซื้อเถอะเขาก็ไปหาคนขายแล้วไปซื้อมาแล้วกลับมาปรากฏว่าประตูปิดแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้เข้านะครับสิ่งแรกก็คือคำอุปมานี้ได้ให้ข้อคิดอะไรกับเราอันที่หนึ่งครับเขาเข้าใจปัญหา พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจปัญหาอยู่เสมอและพระคัมภีร์ได้สอนเราถึงเรื่อง ปัญหาต่างๆไว้เยอะทีเดียวครับพระวิญญาณของพระเจ้าก็สอนเราเรื่องปัญหาต่างๆพระองค์ทรงสอนเรื่องการใช้ชีวิตว่าคนเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่นานนัก ดังนั้นเองเราก็อย่าไปติดยึดอะไรกับมันนานนักนะฮะเพราะว่าพระเจ้าให้เราจำกัดดังนั้นเองเราเข้าใจปัญหานี้นะครับปกติเวลาที่เจ้าบ่าวเดินทางไปเจ้าสาวจะเป็นขบวนแห่ที่ยาวมากนะครับเพื่อนสาวก็จะรอเจ้าบ่าวแต่ว่าเจ้าบ่าวนั้นไม่รู้มาถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวกันเองเขาต้องเตรียมน้ำมันให้พร้อมเขาไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวจะมาเมื่อไหร่ ถามว่า คนโง่เหล่านั้นพร้อมไหมครับ เขาไม่รู้ปัญหาหรือไม่สนใจกับปัญหาเหล่านั้นไม่มีการเตรียมตัวนั่นเองนะฮะสิบคนรู้มาอาจจะไม่แน่นอนแต่มีห้าคนที่รู้ปัญหาการที่เราเองรู้จักปัญหาจะทำให้เราเตรียมพร้อมได้อย่างดีอันที่สองครับตระเตรียมด้วยปัญญาอันที่หนึ่งคือเข้าใจปัญหาไม่พอครับคนเราต้องเตรียมทุกอย่างด้วยปัญญา นะฮะแก้ปัญหาด้วยปัญญาตอนนี้การระมัดระวังของผู้หญิงห้าคนนี้เขาเตรียมน้ำมันสำหรับตัวเอง วันนี้น้ำมันคืออะไรครับหมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยศรัทธาในพระเจ้าการดำเนินชีวิตมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับพระเจ้าดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพระองค์เจ้าอยู่เสมอ มีชีวิตที่ เชื่อไว้วางใจพระเจ้านั่นคือการดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับเฝ้าอธิษฐานอยู่เสมอ ดังนั้นเองขอดูน้ำใจเรานะครับว่าเราเองก็ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องตระเตรียมด้วยปัญญานะครับไม่ใช่แค่ตะเกียงเท่านั้นเองแต่ต้องมีน้ำมันด้วย ประการที่สามครับได้รับพรตามพระสัญญาหญิงเหล่านี้สุดท้ายเขาได้เข้าไปตามคำสัญญาตามธรรมเนียมที่ได้ทำไว้พระเจ้าสัญญาอะไรหรือพระองค์ทรงกระทำสิ่งใดไว้พระองค์ก็จะทรงกระทำสิ่งนั้นให้กับคนที่สัตย์ซื่อด้วยนะครับดังนั้นเองวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเรา นะครับให้เป็นเหมือนหญิงพรหมจารีเหล่านั้นที่เข้าใจปัญหาวันนี้พระเจ้าต้องสอนเราเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอันที่สอง เราต้องเตรียมตัวเองด้วยปัญญา คำว่าน้ำมันยังเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเราเองต้องขอพระเจ้าเติมเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณพระเจ้าในแต่ละวันและสุดท้ายเราจะได้รับพรตามคำสัญญาของพระองค์เมื่อเราทำข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ข้อที่สามเราจะเกิดขึ้นกับเราอธิษฐานด้วยกันครับโอ้พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ทั้งหลายเข้าใจปัญหาตระเตรียมด้วยปัญญาและรับพรตามพระสัญญา ขออุคำอุมานี้ได้เตือนสอนเขาทั้งหลายที่จะเป็นคนหนึ่ง ที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง จะเป็นคนมีปัญญาไม่ใช่คนโง่และมีชีวิตที่ เห็นพระพรของพระเจ้าและรับพระพรโดยพระองค์ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช่พรครับ